อ่ะเรามาแก้มือกับไม่ใช่แก้มือพูดผิดโอ๊ยไปเรื่อยไปเปื่อย 3,200 4,000 ถึงไหม 4,000 ได้800อ่ะ 4,000 ได้800เราจะยังไงเราจะตีตัวใหญ่ไหมหรือว่าอ่ะห้องนี้ละกันน่าจะถึงไวดีโหค้อนพันตายแล้วลูกพี่ โอเคก็กลับมาที่ตัวเล็กๆเหมือนเดิมนะคะเป้าไม่ไกลมากเนาะไม่ไกลมาก โอเค นั่นไงล่ะ ไอ้แว่นไอ้เวน ค้อนพันเหรอ ไม่เข้าซะด้วยสิ ค้าง มันไม่ลด มันไม่ลดเนี่ย เด้งกลับมาที่เดิม ทำไมเอ่ย ได้มา50นะใหม่ลองใหม่ดูซิว่าหายหรือยัง อ่ะ โอเค ฉันก็เอ๊ะทำไมมันเด้งเด้งอยู่อย่างนี้มันไม่หายเนาะมันค้างนะคะ เลือกตีไปแล้วอะแต่กบดันขึ้นมาเยอะอะเศร้าอะ ฉันขอแค่800เอง มันไม่เข้าให้ว่ะ ลองมาเล่นพิเรนห้องใหญ่ละครแรงด้วยประเด็น นี่ไงล่ะทะลุไปเลยทะลุไปเลยนะคะแล้วเอามาเท่าไหร่ 3,700 เนาะอีก100นึงก็ได้ 2,000 แล้วเนี่ยตั้งใจมาเอาแค่800เองนะ กบก็ได้ โอเคเนี่ยได้แหละ 2,100 ก็ไวดี <laughs> ก็ไวดีใช่ค่ะ <laughs> จะลองไปต่อไหมล่ะอ่ะเดี๋ยวลองดู ก็ไม่หรอกชอบตีเพราะว่ามันเข้าอัศวินมาไงไม่งั้นมันก็ไม่ได้แบบเฮ้ยพรวดพลาดขึ้นมาเร็วขนาดนี้แต่ว่าก็ถือว่า มันไปไวแต่แบบเราอาจจะไม่ได้มีโอกาสตีตัวใหญ่บ่อยขนาดนั้นเนาะ ตัวนี้ขึ้นสองตัวเลยกบ โอเคยังให้อยู่ นี่ไปเลย5ทียังไม่เข้าเลยคิดดู ไม่เข้าให้วะเมื่อกี้ 6,000 เท่าไหร่ เริ่มละเริ่มหัวร้อนอีกแล้ว 5,800
Be like this. How did you find I is the king of the
ที่ 6,000 เท่าไหร่ 6,100 6,200 ปะ อ่ะโอเค 6,600
I is the
6,800 อ่ะ 3,000 ได้ 3,000 แล้วเนี่ยอุ้ยตัวเล็กมันขึ้นมาล่อว่ะ ตัวเล็กมันขึ้นมาล่อเนาะ ไม่ได้ดันเลยนะคะกับตัวเล็ก
How did you find me?
เนี่ยไม่หยุดถึงเป้าไม่หยุดเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
King of the sea.
หายไปอีกแล้ว หยาบเลยทีนี้ถึงเป้าไม่หยุดอ่ะ อีกกลับขึ้นไปให้ได้ชอบเล่นเพี้ยนนักนะ ด่าตัวเองก่อนเลยค่ะ อ่ะ 6,800 เมื่อกี้มันเท่าไหร่ 6,850 แต่นี่ก็ได้ 3,100 แล้วก็ถือว่าโอเค เล่นไปเล่นมาเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอะไรไม่รู้พอดีกว่า
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง 0.7% นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย